เอาละตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผม CHKOUN HHPE TV วันนี้อยู่กับน้อง
เอ้ย
เอ๋ยนี่เป็นคู่หูหุ้นส่วนธุรกิจพันล้านเราให้เชี่ยวกันเลยยัง
เป็นน้องด้วยเป็นน้องของซีด้วย
วันนี้เราจะมาหาหมู่บ้าน PC และ หาพี่อะไรดี ป้าไปหาหมู่บ้าน PC ก่อนแล้วกันค่อยคิด เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเอาไม้ก่อน มันต้องใช้ไม้
เราต้องไปคาร์ทอสให้ด้วย
พี่มีท็อตอยู่ในตัว ไอ้พี่เดี๋ยวพี่ใส่เดี๋ยวพี่เก็บท็อตไว้ให้ เอ้ย ไม่ต้องไปคราฟหรอก อยู่ในหีบที่สองอ่ะมันมีท็อตอยู่ พี่เอาให้แล้ว ไปเรื่อย
โอเคเรียบร้อยแล้วเจอแล้วช็อก
ไปเลยนะ
กุ้งได้ช็อกยัง
ได้แล้วเต็มตัวพี่เลย
เอ้ยยังช็อกอีกที่กุ้งให้หมดนะ
เร็วๆเอ้ยรู้ไหมนี่พี่ถึงไหนแล้ว
ไหน
ถึงว่าปิดซีแล้ว แต่ที่ไหนล่ะ เร็วๆเอ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องรอคอย ภาคนี้เรา ถ้าเราหาหมู่บ้านพีซีไม่เจอเราจะเอาดอกไม้ที่กูเห็นนี่ที่สวยที่สุดนี่มาตกแต่งบ้านแม่งเลย แล้วน่าจะสร้าง Nether นะ แล้วจะไปสร้างทางไป Nether ใครมีมันมีหิมะปกคลุ
ปกครอง
ม ใครต้องมีหิมะเยอะขนาดนี้ด้วยวะ แบบนี้กูอยากรู้จริงๆ กู very easy อยู่แล้วแหละ ดู หิมะแม่งเต็มเลย ถ้าสมมติเราไปอีกทาง อะไร
ไอเจอดินแบบเหมือนดินที่อยู่บ้านเอเชีย
เร็วเอ้ย ไหน ก็เอ้ยขุดใช่ไหมน่ะ อุ้ยเหี้ยอาหาร เดินทางตอนกลางคืนนี่แหละ
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวหนึ่งครับ เราก็ได้ไปหาหมู่บ้านพีซีแล้วปรากฏว่าไม่เจอ นี่แหละคือผล ไม่เจอแม่ง ทะลุ ไปถึงเมืองหิมะแม่งเจอปราสาทหิมะแม่งยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยว
แม่งเอ้ยกูไปเสียเที่ยว แต่ผมได้เจอเกาะหนึ่ง สนใจซ้อนเรือพี่ไปเลย
เออไปเจอเรือ แต่เขาเก็บของไปเลย
ไป ไป เดี๋ยวพี่ขับเอง
โอเค
ได้เวลาปล่อยเรือ
เดี๋ยวขึ้นเลย
คือยัง
ยังไม่ขึ้นเลย
เกิดใช่ไหม
ใช่ไหมว่าคิด
ดาบมันทิ่มตากู เก็บดาบที
แต่ อย่าไป
ดาบมึงนั่นแหละ
ไม่ถือดาบ
เหรอ สงสัยจะบักขอตีหน่อย
เดี๋ยวขุดดาบใหม่ก็อีกแป๊บหายัง
ตีพี่ดิ หรือช่างแม่งแหละ
อ่ะ ใช้ดาบ
เราจะไปสำรวจเกาะใหม่และเราก็จะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้น <coughs> ลงสิเอ้ย
มันเสียยัง อ้าวคุณหาย
เดี๋ยวพี่จะทำเป็นเสาส่งสัญญาณ เราจะได้รู้ว่า เรือเราอยู่ตรงนี้ ติดต่อซะสูงเลย อุ้ยเหี้ยตก ไป
ไป
จะไปไหนล่ะ
ไปหาหมู่บ้านดีๆเลย
ไปสำรวจเกาะไง ไป
ก็ไป
นี่แหละเราเจอแกะตรงนี้แหละเนาะเอ้ย เนาะ
ใช่ มันอยู่ไหม ไม่ถือ
เอ้ยพี่เจอดี
เ
อันนี้เอาไปทำอะไรได้
ออ
นี่ที่ขุดอยู่นี่
เออสีเหรอ
เออ
เออมันทำไมผิดอะไร ไม่รู้เลย
ไป พี่มีเนื้อ16 ชิ้น น่าจะพออยู่นะ
มีเนื้อไก่สิ เนื้อหมูอยู่ มีเนื้อไก่64ชิ้นเนื้อวัว64ชิ้นเนื้อหมู64ชิ้น เมื่อกี้ตามกูมาตรงนี้กูก็หาย แต่ว่าอะไรช่างแอบ
ซ่อนแอบเลย พี่เดินมาไกลแล้วนี่ นี่
เห็นละ
อยู่ไหนวะ มา สร้างกันเลย เออไปฆ่าแกะดิ อย่าให้พี่เห็น เออฆ่าตอนเดินฆ่าแกะนะ ถ้าเราสร้างบ้านเสร็จก็ ถ้าเหลือเวลาเราก็จะไปประดับบ้านหลังเมื่อกี้ของเรา สอง สาม สี่ มันน่าเบื่อ ผมจะ เอาละ เราก็ได้สร้างบ้านเสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรจะทำก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ น้องเราเบื่อแม่งจะเดินหนีออกไปแล้ว ใช่ละ บ๊ายบาย